ตาย เฮ้ย อะไร อะไร เชี่ยมัน <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผมใส่ใจนะครับ เรากลับมาเล่นเกม Team Fortress ทู ซึ่งเป็นเกมตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นู่นเลย ซึ่งมาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบเจ็ด ปีได้แล้ว ไปเล่นกันดีกว่า โอเคมาแล้ว มา นี่ก็จะเล่นเป็นสเกลกัน เป็นตัวชอบผมเลย ตัวเนี้ย เฮ้ย มาดิ อุ๊ย ตายจะตาย เพิ่มเลือดหน่อยครับ เพิ่มเลือดหน่อยครับ หมอ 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 โอ้ เยอะ เยอะ อ่า ฮะ กูยังไม่ทำอะไรเลย มาแล้ว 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 โดนไปดิ เชี่ย โอ้โห เฮ้ย หมอยึด หมอยึดจุด เอาคืนไป เรียบร้อย มาดิ มาดิ โหยิงไม่เข้าเลย หมอมันช่วยอ่ะ เอ้ย เฮ้ย สเกล สเกล มันยิงไม่เข้าจะเป็นอย่างเงี้ย มาดิ ตาย ไอ้จีนหน่อย ไอ้จีน ระเบิดมาเต็มเลย เพิ่มเลือดแป๊บ สเกล สเกล สเกลเหรอ อ๋อ ไม่ใช่สเกล อุ้ยอุ้ย ไม่ไปดีกว่า มันเยอะเกินไปอ่ะ แต่จริงสเกลต้องเป็นตัวลวงนะ <laughs> แต่มันเยอะไปว่ะไอ้เหี้ย มา ใครอ่ะ โอเค อุ้ย เยอะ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  ต้องฆ่าหมอก่อน ต้องฆ่าหมอก่อน โอ้โห จะแพ้อีกแล้ว โอ้โห แพ้อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะนะ แพ้ง่ายจังวะ เฮ้ย เราจะแพ้สองตาติดไม่ได้นะเว้ย โอ้โห ดูฝั่งคนดิ ฝั่งเราน้อยกว่าเยอะเลยนะ แพ้จำนวนว่ะ หมอ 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 อะไร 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 ไอ้ตาเดียวมึงอะ โอ้ เราแพ้จำนวนว่ะ อะไรเนี่ย โอเค อีกแปดวิ โอ้โห โอ้โห โอเค ไม่ออกจากบ้านกูก็ตายแล้ว ไปเพื่อนไป เชี่ย เชี่ย เฮ้ย ทำไร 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 นั่นแหละ มาดิ ตาย ต้องฆ่าหมอ ฆ่าหมอ หมอมันหิวอ่ะ เชี่ย ไป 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 เดโมแมน เดโมแมน กูจะตาย จะตายเหี้ย หมอ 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 ช่วยด้วย อ่ะ มันจิ้มหลังกูได้ไงวะ กูกระโดดอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เปลี่ยนตัวดีกว่า sniper แม่งเลย มา ตาย หมอ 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 อะไร หมอ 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 ออกมาดิ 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 ยึดไม่ได้มั้งเนี่ย ป้อมปืนวางไว้อะ อุ้ย อะไรวะ ไม่โดน ไม่โดน ยึดไม่ได้เลยอ่ะ ต้องฆ่าหมออ่ะ ตาย เฮ้ย สเกล สเกล เออเฮ้ยเชี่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 ย <laughs> บีบไงวะ ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ฆ่าหมอก่อนวะหมอไม่ฮิวอ่ะ นิ่งๆดิเชี่ยยิงไม่โดน <laughs> ห้าสิบ โอ้ เฉย ห้าสิบไม่ตาย ตาย เฮ้ย ตาย โอ้ย เชี่ยโซเจอร์ เพื่อนรีบไปยึดเร็ว แพ้เพื่อนรีบไปยึด ไม่โดน ไม่โดน <laughs> นั่นแหละเพื่อนสวย โบเวลาเพิ่มอีกสี่ที ไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ไปไปไป เมดี <laughs> เฮ้ยไป เชี่ยหมอโคตรโหดอ่ะ โอ้โห ไม่เข้าแล้วกันกูไม่เข้าไปแล้วกัน เฮ้ยทำลายทำลาย อุ้ยเชี่ย ไม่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 กูจะตาย หมอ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  สเกลสเกลสเกล พี่หมอหมอ ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ยนี่ออกมาซ้ายออกมา ไม่โดนอีกแล้ว นิ่งๆดิวะเหี้ยใครเข้าหลัง ไพโลไพโลอ่ะ ทำไมมันมีแต่คนจีนวะ มาเล่นเป็นนี่มันดีกว่า เดโมแมนไป มาเล่นไงวะตัวเนี้ยไม่เคยเล่นเลย คลิกขวากดเราจะระเบิด อะไรอะไรอะไร ตาย เฮ้ย อันนี้ปะเนี่ย โอเค นิดเดียวเพื่อนยึดได้แล้วเนี่ยนิดนึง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  อ่า เป็นตัว นี่ดีกว่า โซเจอร์ ไป ต้องเครียดต้องเครียดจะวิ่งเร็ว เฮ้ย อะไร อะไร เคียมัน <laughs> โดนเคียนไปเด้สปาย สองทีมเพื่อนเฮ้ย อ้าวชนะ วาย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  จี จี ครับ <laughs> ต้องเคียนต้องเคียน ต้องเคียนต้องเคียนต้องเคียน ต้องเคียน <laughs> เพื่อนไป เมื่อกี้ก็แพ้จำนวนได้ซ้ำนั่นน่ะ ทำไมมันยิงมัน อันนี้มัน ยิงเป็นจรวดไปเนี่ยทำไมมันไม่มี damage เหรอวะ เราเปลี่ยนปืนได้บอ นี่แล้วกัน เอาไม่เปลี่ยนให้ต้องตายก่อนมั้ง ว้า ดูดิคนจีนโคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยมี skin ทองด้วย ขอเคลียร์หน่อยนี่ตีเร็ว ดูโคตรเยอะเลยออกไปได้อ่ะ ไปเพื่อนไป ต้องเคลียร์ไป <laughs> ออกไปไม่ได้เลยว่ะเหี้ยออกไปก็ตายอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ยจะตาย หมอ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  ตายแน่เลยกู อืม ไปลงดิ เฮ้ย spy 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 มาดิมาดิพวกมึงอะมา <laughs> Sniper ดีกว่า มันไปได้แค่ทางเดียวเสียเปรียบว่าดูดิออกไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยใครวะ อะไร spy อะ spy มาดิ เอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยกูไม่ได้กด G ซะหน่อย สเกลแม่ง ไปป่วนดีกว่า ไปไปป่วนดีกว่าไป มันวิ่งเร็วอะเฮ้ย spy อะ อุ้ย หมอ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  หมอขอเลือดหน่อยครับ เฮ้ย spy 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 เยอะจังวะ spy ตาย มาดิ medic เหรอ medic เหรอ medic เหรอ อุ้ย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 อ่ะลึกเกินลึกเกินนี่ วิ่งเข้าลึกเกิน มูมะนาวมาไงวะเนี่ย โซ่ชนะอีกแล้ว เพื่อนเก่งว่ะ เฮ้ยไอ้นี่เท่ว่ะอะไรอะรถถัง เฮ้ยเท่ว่ะ <laughs> ไงโซเจอร์ อะไรอยู่นะ ทำอะไรกันเนี่ย ไปยี่สิบวิ อะไรไพโลไพโล ไปเพื่อนไปเพื่อนไป เพื่อนนี่หว่า โอ้จะตายจะตายแล้ว โอ้โห เฮ้ยมันเข้ามาอย่างนี่เลยอะ ตายหมอตาย ไปเพื่อนไปยึดเลย กูจะตาย ขอเลือดหน่อยครับ ไป เดโมแมนเหรอ หมอเหรอ ยึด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 สวย เฮ้ยโดนโดนโดน มาดิ โอ้ยหมอหมอหมอ incoming มันมาแล้ว โอ้เข้าไม่ได้ว่ะ ต้องให้ให้นั่นนำไปเฮฟวี่อ่ะ ตัวแทงอ่ะ โอ้เชียระเบิดเต็มเลย อุ้ยเชี่ยจะตาย <laughs> ตายตายแน่หมอ ไปยึดเลยเพื่อนไปยึดเลย ไปได้เหรอทางเนี้ย ไปได้ พูดอะไรวะ ทำไรก่อนแล้วกัน ไม่รู้อะสเกลเหรอฮะสเกลเหรอ โหเข้าไม่ได้เลยว่ะ หมอช่วยด้วย ไอ้นั่นเล่นอะไรอ่ะ ไปช่วยเพื่อนสิ <laughs> โหเข้าไม่ได้เลยว่ะ นี่สปาย โอ้ย โอ้เชี่ย โอ้โห เข้าไม่ได้เลยอ่ะต้องเปลี่ยนตัวเล่นละ เทอร์โบแมนแล้วกัน ปืนระเบิดอ่ะ ขอเข้าขอเข้า ขอเข้า อะไรวะน้าแย่งกู หมอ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  อยู่ไหนครับ ไม่ได้เลยอ่ะมันแบบโอ้โห เยอะมาก เฮ้ยเป็นปืนดิ หมออยู่ไหน อืม อะไรอ่ะมาพร้อมกูได้ไปไปก่อนนะนะ นำให้เพื่อน มาดิมาดิเผาแม่งหมด <laughs> เข้าไปโคตรยากเลยอ่ะ ไปหมูมะนาวไป โอ้โห อย่าแย่ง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  <laughs> อย่าแย่งสิ โอ้ เอาดิมาเฮ้ยสปายสปาย ไปแล้ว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  ไล่แม่งตาย หมอช่วยหน่อยหมอหมอช่วยหน่อยหมอ โอ้โห เข้าไปไม่ได้เลยว่า โอเคจะเป็นแทงให้แล้วกัน อะไรไม่ไปเลยอ่ะ เอ้า <laughs> อะไรวะน่าจะโดนแย่งตลอดเลย โอเค มาเดี๋ยวแทงให้มา ตายกันหมดพวกมึงอะตายกันหมดกูจะตาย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  เมดิยังไวเลย มาดิมาดิมา ไม่ไหวแม่งโคตรเยอะเลย อะไรเนี่ยมาไงเนี่ยโอ้โห ไม่ไหววะ เยอะเกินไป ขอไปได้ไหม เฮ้ย หมอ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  มาดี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 มามามาขึ้นแทงเลยมา ตาย กูจะตายกูจะตายหมอ หมอ หมอเห็นไหมเนี่ยหมอเออ โอ้โห เก้า โอ้ย ตายไปยึดไปยึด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  มามันนั่นแน่เพื่อนสวย ตายกันให้หมดตายกันให้หมด <laughs> โอเคจบแล้วเย้ ฆ่าไปกี่ตัววะ ฆ่าไปสิบเก้าตัว damage สี่พัน โอ้ level up ด้วยสี่สิบแล้ว <laughs> โอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกัน